เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างวิธีการเลือกเพลงนะครับ จะยกตัวอย่างจากเว็บ Epidemic Sound นะครับ ก็อย่างแรกเข้ามาที่เว็บก่อนนะครับ เวลาเราจะทำงาน เสร็จแล้ว ให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับ ล็อกอินเข้าไป ถ้าใครไม่มี ID ก็สมัครเข้าไปนะครับ สมัครเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะ ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้ฟรี 7 วัน หรือว่าเราจะเสียเงิน เราก็เลือกแบบใช้ฟรีก็ได้นะครับ แล้วเผื่อเรามีงาน อันนี้ก็คือเราทดสอบใช่ไหมครับ ใช้ฟรี เผื่อมีงานหรือว่าเราอยากทำงานอะไรเราก็ค่อยเสียเงินนะครับ ที่อาจารย์บอกตกเดือนละประมาณ 300 กว่าบาทเกือบ 400 นะฮะ เว็บเนี้ยเขาก็จะแบ่ง category ให้เรานะครับ ว่าเป็นแนวเพลง เป็น mood and tone หรือจะเป็นธีม ซึ่งมันค่อนข้างครอบคลุมมากเลยนะครับ หรือว่าเวลาเราโหลดเพลงมาจาก เว็บ Free Sound หรืออะไรแบบนี้ เราก็สามารถ เอามาตั้งเป็น category ของเราได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเลือก category เป็น Mood and Tone ใช่ไหมครับ เราก็โหลดเพลงมา แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ว่าแบบเนี้ยครับ Happy Suspense Relax อะไรประมาณเนี้ยครับ Sad อะไรเงี้ยเราก็เลือกไว้แล้วก็เราก็โหลดเพลงมาแล้วเราก็เอาเพลงพวกนั้นอะใส่ไว้ในโฟลเดอร์แยกกันไว้ แล้วเราก็เก็บไว้ใน thumb drive ของเราหรืออะไรแบบนี้ครับ เวลาเราเอามาหยิบใช้งานอ่ะ มันก็จะหยิบใช้งานได้ง่าย แต่ถ้าเราเสียเงินอ่ะ เราก็ไม่ต้องมาทำอะไรพวกนี้นะครับ เราเสียเงินให้เว็บนี้เราก็เพียงแค่สมมุติเราอยากได้เพลง happy ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เพลงก็จะเป็นคลิปเสียงแบบ mood happy นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ลองฟังดูนะครับ ลองฟังดู เราสามารถลองฟังได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อารมณ์ happy อารมณ์ happy เนี่ยมันก็ ใช้ได้หลายแบบนะครับ หมายถึงว่ามันมีหลายแนวหลายแบบมากเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวแนวหนึ่งนะครับ เนี่ยมันเป็นแนวฟังเห็นไหมครับ เขาเขียนไว้เป็นแนวฟัง แต่ถ้าคลิปของเรามันไม่ได้เป็นแนวนี้เราก็หาแนวอื่นมาใช้นะครับ เนี่ยเราก็ลองฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าคลิปของเราอ่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปข้างต้นนะ ว่าคลิปของเรามันเป็นประเภทไหน ใช้สื่อกับใครใช้อะไรประมาณนี้ครับ ต้องรู้ประเภทของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ใครเป็นคนดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้มันก็ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ มัน เว็บคือเว็บมันมีให้เราเลือกเยอะก็เราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าเราเลือกเป็นธีมไปเลยก็ได้นะครับ เราอยากได้ธีมแบบไหนอะไรเงี้ย สมมติว่าเราจะไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับพวกกีฬาใช่ไหมครับ เราก็เลือกโหมดนี้ไปเลยครับสปอร์ตเนี่ยฮะ เขาก็จะแบ่งประเภทให้เรานะครับ ว่าโอเค เพลงที่เกี่ยวกับ กีฬามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเขาก็จะแยกเพลงมาให้เราว่า เพลงแบบนี้นะเหมาะกับแนวกีฬาอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่กีฬาก็จะเป็นเพลงคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ เป็นแนวแบบล็อกๆหรือเป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้ได้นะครับ นี้ก็จะเป็น แนวทางการเลือกเพลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันมีจำแนกประเภทไว้ให้เราหมดเลยนะครับ นะฮะมีจำแนกประเภทไว้ให้เราหมดเลยว่าเราอยากได้แนวไหน หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง เราลองเข้ามาฟังเพลง ในเว็บนี้ดูก่อนก็ได้ แต่เราอาจจะไม่ต้องเสียเงินก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ไปหาเพลงมาที่มันเป็นแบบนี้ครับ ที่แบบว่าเป็นแนวนี้ สมมุติว่าเราเลือกโหมด Relax ใช่ไหมครับ เราก็ฟังเลยแล้วเราก็ดูว่า Relax เขาใช้เพลงแบบไหนกัน แล้วเราก็ไปหาเพลงแบบนี้มาครับ ที่เป็นสไตล์แบบนี้ ไปหามาใส่ที่เป็นของฟรีอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง